ังจากที่กลับจากกรุงเทพะทุกคนได้เห็นยังหลังจากที่นั่งตื่นมาตอนเตรียมพร้อมลงไปเลย กินไอติมไิม,ไมพ่อกินไอติมไหมพ่อกินไอติมไหมแหมมา,มาดูดิมาเอาอะไรยอดเอาอะไรเท่าไหร่คะพี่ ฮัลโหลทุกคนวันนี้กับพ่อๆกันายอีกแล้วอยู่บ้านทุกคนตอนนี้ทุกคนเป็นเวลาตอนตอนแรงนะทุกคนเนาะบ่ายสามทุกคนื้อนี้ื้อนี้เป็นื้อที่หนึ่งแนละ้วทุกคนเนาะหลังจากที่กลับจากกรุงเทพแล้วนะทุกคนมาได้เห็นยังหลังจากที่นั่งตื่นมาตอนเช้าไปใส่าบาตรใส่ย,ยังของ,ของคลิปที่แล้วนะทุกคน,นเนาะนางได้ลงไปแล้วต่อไปนางสีมานังไปซื้ออัน ต้นไม้มาปลูกเราทุกคนเนาะเพราะว่าโดนโดนนั่งไรกับบ้านเธอหนึ่งทุกคนนั่งกัอยากกลับมาแล้วก็เห็นต้นไม้เอียงของตัวเองได้ปลูกอะไรทุกคนเพราะว่าต้นนี้ต้นบังยมเอานั่งได้ปลูกก่อนได้มาปลูกเครื่อนแล้ทุกคนเนาะสามปีแหละทุกคนตอนนี้ก็ปลูกเคกันได้สองปีกว่าแล้วทุกคนเนาะต้นใหญ่แล้วก็มีหมากมีอย่างนี้มันผสมทุกคนมันมันมันฝาดนะคะนั่งก็เลยสีมาปลูกนั่งได้ไปซื้ออันอยู่ตลาดมาแล้วทุกคน ต้นไม้นะั่งใส่รถน้อยๆไ้แล้วโอเคทุกคนแต่ก่อนอื่นไปเบิ่งก่อนว่ามีต้นเอีอยงเลยทุกคนกสภาไปปลูกต้นไม้เสียมเตรียมพร้อม ต้นมังยมเปียวทุกคนต้นมังยมศพไปปลูกกันทุกคนเดี๋ยวไปเตรียมการปลูกกันเลยนะทุกคนไปเลย แค่ปั๊บๆเม่อก่อน่ลาปๆก่อนโอเค ต้นพริกต้นกะเพรา ร้อย ต้นใบกระเพราแยกเอานี่แยกเอามาต้นปลูกเอาทำไมรู้สึกเหมือนเหม็นขี้แมวจังเลยพี่ยอดเอาขี้แมวมาทิ้งนี่หรอ 有没有 ร้อยแล้วหนึ่งอันนี้ต้นพริกก็เสร็จแล้วต้นมะคงนั่งสามปีแต่ยังได้กินอยู่ทุกคนม้วเดี๋ยวเำาัลปุกอีกต่อทุกคนไอมาพี่ยอด เอาไปตั้งไว้ตรงนน้นีกทีน่นะไปต้องกดมันเราจะไปปลูกที่ไหนอีกวะเนี่ยห้าบนปลูกผัวอแลลวทุกคนยังเลือต้นใหญ่ต้นพลมไม้ทุกคนน่งเมื่อกี้น่งไปปลูกใบกะเพรากับโกงผกหล้ะกะ็มีพักซีทุกคนถือเสียมไปก่อน ต้นไม่ใช่ปลูกต้นมะยมใช่ไหมไอซี่นี่

อืมลงไปเลยต้องตักน้ำล,ลดมันพี่ยด เมียวมาเนเอ้าเมียวเมียวเมียวมาเนี่ยเมียวเมียวเมียวโอเคครับอุ้ยลืบโอเคมดแล้วมองไม่เห็นเลย ร้อยโอเคเดี๋ยวค่อยเอาน้ำมาลดมันวายเหลือต้นอันนี้ด้วยปลูกไม่หมดอ่ะต้นอินราผาลำมลอะไรอะไรค่อยปลูกวันนี้เมื่แล้วมีมีดินด้วยสองถุง เมื่อแล้วเปิดเ,เออยูลูไม่ครบเลยปลูได้ต,ต้นมะยมสองต้นแล้วก็ต้นฝรั่งต้นหนึ่งต้นมักซีลาต้นหนึ่งโอเคสําหรับคลิปนี้ทุกคนเดี๋ยวดางกะที่ขอต้อไปคลิปก่อนทุกคนสําหรับคลิปนี้คําแล้วเมื่อแล้วเนะทุกคนเนาะแล้วเมื่ออื่นตื่นเช้ามาวานันนางเสร็จอียังแหนงกับการอยู่บ้านวันยุดมือที่สองนะทุกคนเนาะสาหรับเมื่อนี้ฝากพี่น้องทุกคนกดไลค์กดติดตามแล้วก็เป็นกําลังใจให้นางไงเดอ้อ พอกใหม่คิปหนาบ๊ายบาย